ครั้งแรกในโลกกับแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน The Short Film หนังสั้นกาลาปากอสจากโครงการ Sing Discovers 500 กาลาปากอสทั้ง 5 เรื่อง แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน โดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด หลังจากเปิดตัวโปรเจกต์ใหญ่ภายใต้คอนเซปต์แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน คัดเลือกคนเก่งไปหมู่เกาะกาลาปากอส ประเทศเอกวาดอร์ ซึ่งเป็นดินแดนที่ทรงคุณค่าและเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ร่วมเดินทางไปกับซุปตาร์ชื่อดัง ติ๊กเจษฎาภรณ์ ชาคริตแย้มนาม เรย์แมคโดนัลด์ คริสหอวัง และแกงส้มเดอะสตาร์ วันนี้พร้อมแล้วที่จะเปิดตัวหนังสั้นกาลาปากอสให้ได้ชมพร้อมกันในงานเปิดตัวหนังสั้น 5 เรื่อง กับเรื่องราวที่สุดของความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ ถ่ายทำจากสถานที่จริง ผ่านเรื่องราวการเดินทางของผู้ร่วมทริป และภารกิจสำคัญในการค้นหาความหมายของสิ่งพิเศษในกาลาปากอส ให้สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสั้นณโรงภาพยนตร์ สยามภาวลัยสยามพารากรสำหรับงานเปิดตัวครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากคุณภูริศ ภิรมย์ภักดี กรรมการผู้จัดการธุรกิจนอนแอลกอฮอล์บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด กล่าวถึงหนังสั้นพร้อมเปิดงานอย่างเป็นทางการก่อนฉายภาพยนตร์ให้ได้ชมเพียงรอบเดียวเท่านั้น จากผลงาน 5 ซุปตาร์ ambassador ของแคมเปญเริ่มจากเรื่องสมบูรณ์หรือสมดุลผลงานคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี พาสเวิร์ดที่ค้นพบคุณคริสหอวัง และชีวิตคู่หรือคู่ชีวิตของคุณชาคริตแย้มนาม ต่อด้วยผลงานคุณแกงส้มเดอะสตาร์กฎของธรรมชาติ และผลงานสุดท้ายทุกๆวันคือการผจญภัยของคุณเรย์แมคโดนัลด์โดยทั้ง 5 ซุปตาร์ยังได้แสดงความรู้สึกและมุมมองจากหนังสั้นให้ได้ฟังกันอีกด้วย สามารถติดตามกิจกรรมดีๆ และหนังสั้นกาลาปากอสทั้ง 5 เรื่อง โดยจะทำการออกฉายทีละตอนให้ได้ชม เริ่มจากตอนของคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ก่อนเป็นคนแรก รับชมได้แล้ววันนี้ทาง www.singdiscover.com
ได้เหมือนได้หยุดเหมือนกด pause อะแล้วก็ได้หายใจกับสิ่งที่มันบริสุทธิ์จริงๆแล้วมันทำให้รู้สึก เฮ้ยชีวิตมัน มหัศจรรย์มันมีพลังมากกว่าที่เราคิดอยู่ทุกวันนี้ที่เราพบเจออยู่ทุกวันนี้คือมันยังมีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่าเยอะ
ไปเนี่ยเหมือนได้ปลดปล่อยทุกอย่างแล้วก็9 วันเนี่ยตอนแรกเราคิดว่านานเราคิดว่าอุ้ยเหมือนจะทำงานนานแต่จริงๆไปถึงเหมือนไม่ได้ทำงานเลยแล้วก็สนุกมากๆทุกวันแล้วก็อยากอยู่ต่ออีกสักเท่าตัวหนึ่งอะค่ะ
ประสบการณ์ครั้งนี้น่าจะอยู่เป็นประสบการณ์แบบต้นๆเลยที่ผมเคยประสบการณ์มา ที่เคยไปประสบมาครับคือแบบน่าจะอยู่ใน top 2หรือว่าน่าจะเป็นต้นๆอันดับหนึ่งคือมันรวมหลายๆอย่างทั้งสถานที่แน่นอนกาลาปากอสซึ่งเป็นแบบที่ที่นักเดินทางทุกท่านเนี่ยอยากจะไปอยู่แล้ว แล้วก็ความมหัศจรรย์ของสัตว์โลก ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่น และอาศัยอยู่กับธรรมชาติได้อย่างลงตัว